โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผมนะครับ Torch TH คุงนะครับผมวันนี้เราจะมา รีวิว เออเราอยู่ในเกมตอนนี้ก็คือเราอยู่ในเกมใน Anime Adventures นะครับผมก็วันนี้เราจะมา เป็นคลิปแรกเลยที่พี่มารีวิวนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวทางด้านของ อ่าตัวใหม่นะครับผมที่เป็นตัวหอคอยนะครับผมตัวเรรี่นะครับผมตอนนี้มีทั้งร่าง shiny แล้วก็ร่างปกตินะครับผมร่างปกติอันนี้คือของผมนะครับที่ผมสุ่มได้มาก็คือได้ไข่มาแล้วก็สุ่มเล่นๆแล้วก็ได้อ่า cooldown S มา แล้วก็ damage A บวก ระยะ B แล้วก็ของในทางด้าน อ่าของที่ผมไปได้มาจากคุณ อ่า เจ้าหมา เจ้าหมานะ เจ้าหมาโง่นะครับผมนี่ครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูเลยนะก็ อย่าลืมไปซื้อขายกับเขาได้นะครับผมก็อยู่ในกลุ่มอ่า Anime Adventure นะครับผมบอกเลยว่าเขาไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนและแถมพ่อค้าคนนี้ใจดีด้วยนะครับผมสามารถ ลดสินค้าให้คุณได้แต่ว่าอาจจะลดไม่มากแต่เขาก็ลดให้ได้นะครับผมโอเคครับผมอย่าลืมไปอุดหนุนร้านเขาด้วยนะครับผมโอเคปะเราเริ่มมารีวิวกันเลยนะครับผม ในอย่างแรกที่เราจะรีวิวนะครับผมนั่นก็คือเอฟเฟกต์เวลาใส่นะครับผมโอเคเอฟเฟกต์เวลาใส่นะครับผมในร่างปกติของเขา เป็นอ่านี่นะครับผม จะเป็นการถือมีดนะครับผมมีดประจำตัวของเรลี่นะครับผมแล้วก็ผ้าคลุมของเรลี่นะครับผม โอ้บอกเลยว่าสวยเหมือนกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูในทางด้านของร่าง shiny เลยนะครับผม ว่าจะสวยกว่า ร่างปกติเท่า กี่เท่านะครับผม นี่เป็นไง เป็นร่างหนุ่มนะครับว่าเท่มากๆเลยนะฮะผมมีออร่านะครับผมเหมือนเป็นอ่าฮาคินะครับผมฮาคิที่ไหลแบบ หลั่งไหลออกมานะครับผมแล้วก็มีดาบก็เหมือนดาบอันแรก ไหมก็รู้สึกว่าสวยกว่านะครับผมซึ่งตัวนี้จะราคาอยู่ที่ หลายบาทอยู่เหมือนกันนะบอกเลยว่าเป็นตัวหนึ่งที่ แพงอยู่เหมือนกันแล้วก็เอฟเฟกต์สวยนะครับผม เราก็ใส่เสื้อของ ตาลิกนะอืมก็ดวงดีครับผมอย่าลืมไปซื้อเสื้อเขาด้วยนะครับผมเขาไม่ได้จ่ายครับผมจ่ายเองโอเคเราไปรีวิว กันที่นาเมกเลย let's go ผมก็ทุกคนมา ถ้าวางเริ่มต้นของเจ้า Silver Lady นะครับผมก็พันสามนะครับผม ขั้นแรกเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาโจมตีเป็นยังไงอือหือ ฟอนเซ็ง ดูนะฮะ อือหือเซ็ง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 เฮ้ยเดี๋ยวทำให้ศัตรูติดชะงักด้วยเหรอเมื่อกี้ ใช่ปะ เมื่อกี้เหมือนผมเห็นเหมือนติดสถานะอะไรสักอย่าง เดี๋ยวนะ เห็นปะ ทำให้ศัตรูติดสถานะมึนงงด้วยนะครับผมเป็นตัว stun ด้วยอ๋อ เฮ้ยอย่างนี้ก็ดีเลยดิครับเห็นปะ สามารถติด stun ได้ด้วย ขั้นถัดไปนะครับใช้อัพราคาอัพ สองพัน นะครับ damage ก็เพิ่มมัน เก้าร้อยสี่สิบสาม cooldown ก็ เจ็ดจุดสาม ระยะ ยี่สิบ เฮ้ยเจ๋งนะ ขั้นถัดไปนะครับอัพ สองพันห้าร้อย เพิ่ม damage เป็น หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ระยะเอ้ย cooldown เปลี่ยนเป็น หกจุดแปด ระยะเพิ่มมาสองนะครับผม อุ้ยจะกลายเป็นจิ้มจะกลายเป็น skill จิ้มจ้วงแทงนะครับผม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเป็นไง ปุ๊บ เชงเชงเชงอืมจิ้มฟัน ไม่รู้ว่าสร้าง damage กี่ hit เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยว เราดูที่ damage เลย มึงนะ อ่า damage เนี่ย สร้าง damage กี่ฮิตเอ่ยขอดูหน่อย อุ้ยสร้างหลายฮิตเหมือนกันนะครับผม ไม่ได้สร้างฮิตเดียว ไปแล้วนะขออัพนามิก่อน เดี๋ยวอาจจะไม่ไหวเฮ้ยไอ้นี่เลยเหรอมีท่านไหนผมลืมมามา มา รีวิวต่อ ขั้นถัดไปนะครับผมอัพ สามพันห้าร้อย damage เพิ่มเป็น สองพันยี่สิบ นะครับผม แล้วก็ระยะเพิ่มมาสองนะครับผม ไหนขอดูหน่อย ขั้นถัดไปนะครับ ห้าพัน เปลี่ยนเป็น cooldown หกจุดสาม แล้วก็ระยะเพิ่มมาหนึ่ง damage เพิ่มมานิดๆหน่อยๆนะครับผมแล้วก็ขั้นถัดไป อัพ หกพันห้าร้อย เพิ่มระยะมา หนึ่งจุดเก้า นะครับผม cooldown เท่าเดิมแล้วก็ damage เปลี่ยนเป็น สามพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า นะครับผม ท่าก็เปลี่ยน วู้ ท่าโคตรเท่ครับเดี๋ยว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 ดูนะเดี๋ยวดูนะ เซ็ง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 อู้ตาลายตาลายอือโคตรเจ๋งอ่ะ เห็นปะฟันรัวๆปุ๊บจิ้มใส่สถานะติด stun ยังอยู่ปะเดี๋ยวผมดูดิ เฮ้ยอยู่ด้วย แล้วสร้าง damage หลายฮิตจะเป็นอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่เอาไว้สามารถตัดเกาะได้นะครับผมเห็นปะ ฟันหลายฮิตด้วย อุ้ยเจ๋งเลย อัพขั้นถัดไปนะครับ เพิ่มเวลา cooldown เป็น แปดจุดแปด นะครับผมแล้วก็เพิ่มระยะเป็นสองจุด เอ้ยไม่ใช่ดิ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า แล้วก็ damage เป็น หกพัน กว่าเลย วู้อัพขั้นถัดไป เก้าพัน หนึ่งหมื่นหนึ่ง อ๋อสุด สุดแล้ว อืม ถ้าอัพกะเฉยๆก็ เอาแบบเอามาแบบเขาเรียกว่าเอามา stun ก็อัพไม่ต้องเยอะก็ได้นะที่ผมเห็นนะ อัพแค่กะแบบฟันรัวๆอย่างเงี้ยเห็นปะ แล้วก็เอามา stun นี่เฉยแต่ถ้าเกิดไม่เอาเรื่อง damage นะครับผมถ้าเอาเรื่อง damage ก็ประมาณนี้เลย damage เกือบหนึ่งหมื่นนะครับผมก็ ตีใน ระยะเวลา แปดจุดสาม วิ แล้วก็ระยะก็อยู่ที่สองจุดเอ้ย ยี่สิบเก้าจุดเก้า damage เกือบหนึ่งหมื่นนะครับผมมาแล้วก็เรามา buff ของไอ จังนะฮะ มา buff แรกเปลี่ยนเป็น damage หนึ่งหมื่นเห็นปะหนึ่งหมื่นสองร้อยแปดแปด เพิ่มมาอีก กลายเป็นหนึ่งหมื่นสี่ร้อยแปดสิบสี่ อัพเข้าไปอีก กลายเป็นหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด อัพเข้าไปอีก กลายเป็นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย หกสิบเจ็ดนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัว หอคอยตัวหนึ่งที่อาจจะติดเมกับอาจจะมาติด meta นะครับผมเพราะว่า ข้อดีของเขาเลย อย่างหนึ่งข้อดีของเขาคือมีสองอย่างนะครับผมคือฟัน รัวๆก็คือตัดสามารถตัดเกาะพวกมีเกาะได้ แล้วก็ติด stun นะครับผมก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่อาจติด meta อ่าตัดเกาะเหมือนเมลเอมเลยแต่ว่าเมลเอมน่าจะเป็น meta ซะมากกว่านะครับผม โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคนไว้เจอกัน น้องเต้น บ๊ายบาย